ถ้าพูดถึงทะเลในสามจังหวัดบ้านเราแน่นอน ทุกคนคงนึกถึงทะเลตะลุสะมิแล หาดนราทัศน์ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอทะเลหรือหาดเล็กๆแต่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลย จะเป็นที่ไหนนั้น เรามาดูกันนะครับสวัสดีครับผมชื่อนายอับดุลฮากีมเจหะ ชื่อเล่นชื่ออากีมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับบ้านทอนนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ตามผมมาดูกันเลยนะครับบ้านทอนนะครับ อยู่จังหวัดนราธิวาส อำเภอเมือง ตำบลโคกเคียนนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แต่มีผู้คนจำนวนมาก และผู้คนที่เนี่ยน่ารักมากๆนะครับ ใจดี สถานที่สวยแล้วดีแล้วนะครับ แถมยังมีรีสอร์ทอีกด้วยนะครับ มาที่นี่แล้วนะครับ รับรองว่าได้ที่พักดีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่มีเงินไม่มีไม่รู้จักพักที่ไหนเนี่ย มาพักบ้านผมก็ได้นะครับ มีที่พักที่ดีและสวยงามแล้วนะครับ ที่เนี่ยยังมีอาหารทะเลหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสด กุ้งสด ปลาหมึกสด อะไรทุกอย่างก็สดสดนะครับ รับรองว่ามากับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนๆ พักที่รีสอร์ท รับรองว่าสนุกแน่ๆนะครับ กลางคืนเนี่ยสามารถย่างอาหารทะเลเนี่ยกินได้สบายๆนะครับ
สบายสบาย
ทะเลเนี่ยเวลาที่ตั้งใจดูนะครับ สวยมากๆนะครับ เข้ากันดีกับท้องฟ้าที่สดใส เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และสวยมากๆนะครับ ไม่แพ้ที่ไหนในเมืองไทยของเราเลยนะครับ ทะเลที่สวยแบบนี้ บรรยากาศดีแบบนี้ ที่นี่ผู้คนใจดีแบบนี้ ทุกคนอยากจะรู้ไหมครับว่าคนที่เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรกันแน่นอนฮะ คนที่นี่อยู่ริมทะเลสวยๆแบบนี้ ก็จะต้องเป็นชาวประมงนะครับ ส่วนเมาะๆเนี่ยก็จะทำบูดู ไม่ก็ทำอาหารทะเลแห้งนะครับ เอาไว้ขาย เช่นกระโปะเป็นต้นนะครับ
Cik rasa suka hati duduk di tong, orang di tong ni baik-baik. Nak dara pun nyangok-nyangok. Kalau fak kita nak pergi jalan patah bek ni, oh boleh lah mari ke tong ni. Ada resort, ada pak duduk apa siap dah kalau ni. Oh, kalau nak makan ahan tali molek-molek sedap-sedap hak suk-suk, ketong lah hak molek. Kepuk budu pun dah cukup.
ครับตอนนี้ก็เวลากลางคืนนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะฮะ ก็เวลากลางคืนบ้านทอนเนี่ยก็จะประมาณนี้ไม่มีคนนะฮะ มีคนน้อยมากนะเพราะช่วงนี้ก็ เป็นช่วงสถานการณ์โควิดยังไม่หมดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนนั้นมา สัมผัสด้วยกับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะรู้สึกได้ถึงความสวยงามและความงดงามของที่นี่นะครับ บางครั้งนะครับ เวลาที่เราจะไปทะเล ที่ไหนสักที่นะครับ เราจะนึกถึงทะเลภูเก็ต พังงากระบี่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าสามจังหวัดบ้านเรานะครับ มีความสวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยนะครับ ถ้าเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาและสร้างให้มันดีขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ